สวัสดีค่ะ ออนเนตรวงศ์บุญทวีนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าแม่เนตรก็ได้นะคะ เป็นผู้ฝึกสอนพนักงานขายบริษัท TOYOTACHAROENYONT ชลบุรีนะคะ แล้ววันนี้นะคะแม่เนตรนะคะ ก็จะมาพร้อมกับคลิป อี พี สอง นะคะ วันนี้นะคะแม่เนตรจะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมานะคะรีวิวสาธิตแนะนำการใช้งานนะคะ เกี่ยวกับระบบ Smart Entry นะคะ ในรถ Yaris รุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถรุ่น Sport Premium นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าระบบ Smart Entry ทำงานกันอย่างไรนะคะ ตามไปไปดูเลยค่ะ เราก็มาดูในเรื่องของระบบ Smart Entry นะคะ ในรถ Yaris Sport Premium เราต้องทราบก่อนนะคะว่าระบบ Smart Entry คืออะไร ระบบ Smart Entry ก็คือระบบกุญแจอัจฉริยะนะคะ สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะคะ สามารถเปิดประตูนะคะ แล้วปิดประตูนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ในส่วนของเปิดจากกุญแจรีโมทหรือปิดจากกุญแจรีโมทนะคะ เราจะใช้ในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะคะ มีอยู่ในรถราคาแพงๆนะคะ แต่นี่เราก็เอามาใช้นะคะในส่วนของเทคโนโลยีในรถ Yaris Sport Premium นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ หกแสน กว่าๆเองนะคะ ทีนี้เราต้องทราบก่อนนะคะ วันที่จะส่งมอบนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับในส่วนของ Smart Key อันนี้นะคะ สองชุดนะคะ สองชุด ทีนี้วิธีการใช้นะคะ เราก็ไม่ต้องพก Smart Key อย่างนี้นะคะ มา สองชุดตลอดเวลานะคะ ให้นำเอาชุดหนึ่งอ่ะเก็บไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้นะคะไม่แนะนำให้เอา Smart Key นะคะ ทิ้งไว้ในรถหนึ่งตัว เพื่อที่จะเก็บเอาไว้หรือกันลืม อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ให้แนะนำว่าให้เก็บไว้ที่บ้านนะคะอ่ะอันนี้เราจะเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็วิธีการใช้นะคะ ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูเลย ในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะทำงานยังไงนะคะ เพียงแค่นะคะเราพก Smart Key มาไว้กับตัวนะคะ ไม่ต้องเอาออกมาเลยนะคะ เราอาจจะถือของมาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่สามารถที่จะไปหยิบในส่วนของกุญแจรีโมทมาเปิดปิดหรือล็อกปลดล็อกได้นะคะ เราก็เพียงแค่พก Smart Key มานะคะ แล้วก็ยืนอยู่ในรัศมีของฝั่งประตูคนขับนะคะ อยู่ในระยะ เจ็ดสิบห้า เซนหรือไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะล็อกแล้วก็ปลดล็อกประตูได้นะคะ ทีนี้เราไปดูว่า ในส่วนของเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงปุ่มสีดำๆตรงนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถที่จะกดในปุ่มสีดำๆนี้หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเป็นการปลดล็อกนะคะ สังเกตจะเห็นในส่วนของไฟตรงกระจกมองข้างกระพริบสองครั้ง แล้วก็แตรดังสองครั้งนะคะ ก็ปิ๊บปิ๊บอย่างนี้ก็คือการปลดล็อกนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดประตูรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ แล้วก็สังเกตตรงกระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยว เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็คือปลดล็อกแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเปิดประตูรถได้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นรถนะคะ แล้วก็ไปทำงาน เอ่อ ไปทำงานหรือจะไปธุระไหนก็แล้วแต่นะคะ หลังจากนั้นที่เรากลับมาแล้วนะคะ เราดับเครื่องแล้วนะคะ เราก็จะปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ล็อกรถโดยที่เราไม่ต้องเอาในส่วนของ smart key ออกมาเลยนะคะ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ กดที่ปุ่มสีดำนี้นะคะ ลักษณะของการล็อกเราสังเกตนะคะ ตรงในส่วนของ กระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ จะกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็แตรดังหนึ่งครั้งนั่นก็คือการล็อกประตูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือล็อกประตูให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเทคโนโลยีนะคะ ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้ใช้กันได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะ สามารถนะคะที่จะเปิดปิดประตูรถได้รวมถึงฝาท้ายได้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์เราจะอยู่ในส่วนของ สองตำแหน่งนี้นะคะ ก็เช่นกันนะคะ เรามายืนอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ ในรัศมีด้านฝาท้ายเห็นไหมคะ แล้วก็ระยะของรัศมีนะคะ อยู่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า เซนหรือ หนึ่ง เมตรก็ประมาณนี้นะคะ เพียงแค่เราพก smart key นะคะ พก smart key เห็นไหมคะ smart key มากับตัวนะคะ แต่เราไม่ต้องหยิบออกมา เพราะว่าเราอาจจะถือของมาเยอะแยะมากมายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เพียงแค่สัมผัสนะคะ ในปุ่มที่อยู่ใต้โลโก้โตโยต้านะคะ สัมผัสไปหนึ่งครั้งนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดประตูรถได้ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะคะ จากกระพริบสองครั้ง แล้วก็แตรดังสองครั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็สับเลย อันนี้ก็คือเปิดได้เลย เห็นไหมคะ เราก็อาจจะวางของนะคะ หรือว่าหยิบของอะไรก็แล้วแต่นะคะ พอหลังจากที่เราเสร็จในส่วนของภารกิจในการที่จะหยิบของจากสัมภาระท้ายรถแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ล็อกนะคะ ด้วยระบบ Smart Entry อีกทีหนึ่งนะคะ วิธีการล็อกก็เช่นกันคล้ายๆกับตรงส่วนของฝาประตูนะคะ ก็คือจะมีนะคะใต้โลโก้โตโยต้านี่นะคะ ก็จะมีปุ่มเล็กๆอยู่อันนึงนะคะ สังเกตว่าถ้าล็อกก็จะมีไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็แตรดังหนึ่งครั้งก็เป็นการล็อก ค่ะ เห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีอันนี้นะคะ ใช้ได้ง่ายมากสะดวกสบาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ลดราคาไม่แพงนะคะ ประหยัดน้ำมัน อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าในส่วนของ smart key เนี่ยเราให้คุณลูกค้าสองชุดใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าให้นำเอาชุดหนึ่งนะคะ เก็บไว้ที่บ้านไม่ให้รวมไว้นะคะ หรือทิ้งไว้ในรถหนึ่งชุด แล้วก็กะว่าเผื่อลืมนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าเหตุผลที่ไม่ให้ทิ้งไว้ในรถหนึ่งชุด แล้วก็เอามาใช้หนึ่งชุดนี่เพราะอะไร เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อันนี้เราปลดล็อกก่อนนะคะ ปลดล็อกก่อน ทีนี้สมมุติว่าเราเอ่อทิ้งกุญแจ smart key ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาออกมาชุดหนึ่งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะล็อกรถนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีเสียงตีดยาวนะคะว่า ตรงนี้ก็คือเตือนนะคะยังไม่ให้ล็อกรถนะคะว่ามีในส่วนของ กุญแจนะคะลืมอยู่ในรถเห็นไหมคะว่ามีระบบ ความปลอดภัยไว้ให้หมดเลยว่าเราไม่ให้ทิ้งในส่วนของ smart key ไว้ในรถอีกหนึ่งชุดแล้วก็เอามาหนึ่งชุดนะคะแล้วก็ล็อกรถอย่างนี้ไม่ได้ค่ะเราก็ต้องหยิบลงมานะคะ พอหยิบลงมาปุ๊บนะคะเราก็ถึงจะทำการล็อกรถได้ ในส่วนของ Smart Key นะคะก็จะมี แบตเตอรี่อยู่ในนี้นะคะซึ่งเป็นแบตชนิดลิเธียมนะคะก็จะมีอายุการใช้งานนะคะประมาณปีถึงสองปีแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของเรานะคะถ้าใช้มากนะคะก็จะหมดเร็วนะคะทีนี้มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีว่าถ้าเรานะคะอาจจะไม่ได้ใช้รถเอ่อเป็นระยะเวลายาวนานนะคะเช่นสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะคะเราอาจจะไปต่างประเทศนะคะหรืออาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือนะคะรถที่บ้านอาจจะมีหลายๆคันแล้วก็ยังไม่ได้ถึงคิวที่จะใช้ในส่วนของคันนี้นะคะเราก็จะแนะนำให้นะคะคุณลูกค้านะคะ ไปใช้ในส่วนของโหมดประหยัดพลังงานนะคะแบตเตอรี่นะคะเพื่อไม่ให้แบตเนี่ยนะคะหมดเร็ว ตอนนี้ก็จะมา เข้าสู่โหมดการตั้งค่านะคะของเอ่อเขาเรียกว่าโหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะคะวิธีการตั้งค่านะคะก็คือนะคะเดี๋ยวแม่เนตรก็จะกดในส่วนของปุ่มรีโมทนะคะตำแหน่งล็อกนี้นะคะค้างไว้นะคะแล้วก็กดปลดล็อกตรงนี้นะคะสองครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะสังเกตว่าสถานะไฟตรงนี้นะคะจะกระพริบถึงสี่ครั้งนะคะอันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ กดล็อกค้างไว้นะคะแล้วก็กดปลดล็อกสองครั้งนะคะ ไฟจะกระพริบสี่ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เราก็เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ safe ไปกว่านั้นนะคะก็คือในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะก็จะหยุดการทำงานไปด้วยนะคะเพื่อเป็นการที่รักษาความปลอดภัยสูงสุดเลยนะคะทีนี้เวลาที่เรานะคะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะหรือว่ากลับมาใช้ในส่วนของรถ Yaris Sport Premium นะคะเวลาที่เราไป ที่รถนะคะเราต้องการที่จะเปิดประตูรถเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของระบบ Smart Entry ไม่ได้ก่อนนะคะทีนี้เราก็ต้องมีการยกเลิกนะคะในส่วนของโหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่เพื่อกระตุ้นให้ระบบ Smart Entry กลับมาทำงานนะคะเราก็จะทำไงเดี๋ยวเราก็ลองไปดูเราลองต้อง test ก่อนนะคะว่าตอนนี้โหมดประหยัดพลังงานแบตเตอรี่เนี่ย เ เริ่ม ทำงานแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะก็จะหยุดการทำงานไปด้วยเราลองดูก่อนนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะ ตอนนี้นะคะก็อันนี้จะเป็นปุ่ม Smart Entry นะคะเดี๋ยวเราลองกดดูนะคะว่าตอนนี้จะ เอ่อเป็นการเขาเรียกว่างดการใช้นะคะ เห็นไหมคะงดการใช้ก็คือจะไม่ได้เลยนะคะนี่ก็ปิดปิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะต้องมีการกระตุ้นนะคะหรือยกเลิกในส่วนของโหมดประหยัดพลังงานนะคะโดยการกดที่ปุ่มปลดล็อกนี้นะคะหนึ่งครั้ง นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการยกเลิกระบบประหยัดพลังงาน แล้วก็ให้ในส่วนของระบบ Smart Entry กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของระบบ Smart Entry ได้เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็จะทำการล็อกด้วยระบบ Smart Entry ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะปลดล็อกได้ นะคะ อันนี้ก็จะถือว่าใช้งานได้อย่างคุ้มค่านะคะ คุ้มราคาสำหรับรถ Yaris Sport Premium ค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไว้ครั้งแรกแล้วนะคะว่าในส่วนของ แบตเตอรี่นะคะของ Smart Key เนี่ยนะคะก็มีอายุการใช้งานนะคะ หนึ่งปีหรือ สอง ปีแล้วแต่ลักษณะของการใช้งานของเรานะคะ ทีนี้กรณีว่าถ้าหากว่า ในส่วนของแบตเตอรี่ของ Smart Key นี่นะคะอาจจะอ่อนหรือหมดนะคะ เวลาที่เราไปเปิดที่รถนะคะ อาจจะเปิดด้วยระบบ Smart Entry ไม่ได้นะคะ อาจจะเปิดด้วยปุ่มรีโมทไม่ได้เพราะว่าแบตข้างในอ่อนเนี่ยนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะเราขึ้นรถไม่ได้ ยังไงก็ต้องขึ้นได้นะคะ เราก็จะมีตัวช่วยนะคะ โดยการที่เราหันมานะคะ ในส่วนของด้านท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของปุ่มสวิตช์แล้วเราก็เอากุญแจไขสำรองนี่นะคะ ไปไขในส่วนของที่มีกุญแจสำรอง อันนี้นะคะก็เปิดได้นะคะ ทีนี้อาจจะมีสัญญาณเตือนนะคะ ในเรื่องของการโจรกรรมดังขึ้นนะคะ เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็จะกดจากปุ่มรีโมทปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเงียบนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมานะคะ ในส่วนของเอากุญแจไขสำรองนะคะ เปิดประตูรถนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย แบตนะคะอ่อนนะคะ เวลาที่เราเอากุญแจไขสำรองเปิดในตำแหน่งที่ปลดล็อกนะคะ เราก็เปิดประตูรถเนี่ยเสียงจะดังนะคะ ก็คือเป็นสัญญาณการขโมยเตือนนะคะ เราก็จะยกเลิกจากปุ่มของรีโมทปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองสาธิตดูนะคะ เราก็ยกเลิกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากุญแจไขสำรองนี้นะคะ เก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถที่จะขึ้นรถได้นะคะ แล้วก็ไปทำงานได้ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษานะคะ ในส่วนของ Smart Key นะคะ แม่เน่บอกแล้วนะคะว่าเมื่อไม่ได้เมื่อได้รับ Smart Key มาสองชุดนี้ก็ก็คือว่า อย่าไว้ร่วมกันแบบนี้นะคะ ให้นำเอาไปเก็บไว้นะคะต่างหากนะคะ ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถึงจะถูกต้องนะคะ แล้วก็การดูแลบำรุงรักษาก็คือไม่ให้แยกชิ้นส่วนนะคะ อย่างพวกกุญแจไขสำรองนี้นะคะ ก็ไม่ให้แยกชิ้นส่วนออกจากกันนะคะ ให้คงอยู่ในสภาพนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไม่ให้ตกหล่นกระแทกอย่างรุนแรงนะคะ ไม่ใช่โมโหใครก็เอาไปเฟี้ยงนะคะ อันนี้พอแตกปุ๊บก็ ต้องเสียเงินซื้อใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของการดูแลบำรุงรักษานะคะ ในส่วนของ Smart Key นี่นะคะ ไม่ชอบที่ร้อนเกินไปหรือที่เย็นเกินไป ร้อนเกินไปก็อย่างเช่น ถ้าเราเอาไปวางบนในส่วนของคอนโซลรถนะคะ แล้วเราขับรถไปก็จะเจอแสงแดดนะคะ นานๆนะคะ อันนี้ก็จะไม่ชอบนะคะ หรือก็ไม่ชอบที่เย็นเกินไปนะคะ ก็คืออาจจะเอาไปไว้ในตู้เย็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ชอบนะคะ แล้วก็อย่าไปวางในส่วนสถานที่หรือบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะคะ เช่นพวก ตู้เย็นนะคะ หรือโน้ตบุ๊กเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็ให้วางห่างจาก ในสถานที่ที่จะมีในส่วนของสนามแม่เหล็กด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็การดูแลบำรุงรักษานี่นะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าแบตอ่อนนะคะ ก็สามารถที่จะมาที่ศูนย์บริการนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วก็ นอกจากที่เราจะดูแลบำรุงรักษาได้ ดีแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ Smart Key เนี่ยได้อย่างยาวนานนะคะ คุ้มค่านะคะ คุ้มราคา เป็นไงคะ จบไปแล้วกับการรีวิวนะคะ แนะนำการใช้งานในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะ ในรถ Yaris Sport Premium นะคะ วันนี้นะคะก็เชื่อว่าคุณลูกค้านะคะจะได้รับประโยชน์นะคะ ในส่วนของระบบ Smart Entry นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเป็นเทคโนโลยีนะคะ ที่มีอยู่ในรถราคาแพงๆนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้านะคะสามารถที่จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ จากระบบ Smart Entry ได้อย่างเต็มที่เลยกับรถ Yaris Sport Premium นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ เรามาเป็นครอบครัว TOYOTACHAROENYONT ชลบุรีด้วยกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะ อี พี สาม จะเป็นเรื่องอะไรต่อไปก็ค่อยติดตามกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่เน่นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ